อย่าครับไม่ได้ครับไม่ได้ด้วยครับงอน
มันบล็อก
อ๋อ
ตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
แมวแมว
ตรงนี้มึงตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้ตัวนี้ไหมได้ไหม
เออตรงนี้
ตาม
<chuckles>
ตามอวืดไว้ มีอะไรมีเดฟ มีเดฟลิกส์เหรอ มีธนชนพบ มา ดูทรงนี้คว้าที่หนึ่งแล้วสักรอบแล้วเนี่ยอยากได้
เนาะ อืมต้องเอาสักรอบแหละ <chuckles>
อืม เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเล่นเพลงก่อนเดี๋ยว น่าจะเล่นยากๆน่าจะเล่นสูสีเท่านาฬิกาเลยแหละดูทรงคงไม่มีใครลงเยอะหรอกตรงเราอะ
โอ้โห
มึงเหงาแล้วตัวอื่นมีเยอะแยะเว้ยไอ้ฟิวฟิวดูบ้านนั่นดิโล่งเลย
โล่งเลยอ่ะไอ้พวกตรงเนี่ย
โอ้ย เอาไงต้นเกม เอาไงเอาไงฟิวฟิวลงกันไหมลงไหมลงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเหอะลงเหอะลงเหอะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยผมโดน
โดนโดน โอ้ยตายเหอะเกาะแตกพี่ มาดิ มาดิโดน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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไหนสัตว์
ตายุตายุ
ไปไป
เจ็บเจ็บเจ็บสวยน้องตามเลยตามเลย
โดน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  สับไป
ที่นี่เลยที่นี่เลย ที่นี่กดบีอ่ะ
มาดิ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  มาดิน้องมาดิน้อง
นี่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 
รอรอครับ เดี๋ยว ซ้ำเพื่อน เดี๋ยวมัน
โอ้
เดี๋ยวมันลุกได้มันเดี๋ยวมาดิมาดิโอ้โดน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 
โอ้ยโดนช็อตตัน
โอ้ ย เกมชิบหายพี่เลือดเลือดไม่มีเลย
เอ้ย
โอ้โหใครวางใครวางอะไรไม่ เอาซับไม่กล้าใส่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บจัดเลย เอามันเอามัน
ไม่ถึงพี่ไม่ถึงไม่ถึงไปไหนแล้ว
เฮ้ยเจ็บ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 มาก
โดนไหมไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยโดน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 
ไม่โดนไม่โดน
มาดิ ได้เว้ย
ขอขอขอก่อนก่อน
Don't get worked up.
เอ อ
เดี๋ยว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 
ขอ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 ดีหน่อย
ไปนะ ช่วยคนก่อน ได้เว้ย เดือดเกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนมาอีกแล้ว
ไปนะ เอาปั๊บปั๊บปั๊บยาก่อนดูเรื่องมาดิ ปิงปิงมาเลย
ก่อก็ไม่มี
โอ้น่าจะถังใหญ่นะ
ไม่มีก่อเลย
โอ้ ไม่กล้าใส่ไม่ ไม่มีถัง เอาช่วยกันไม่ได้โอ้จบเลย จบจัดเปิดนะพี่
เฮ้ยเพื่อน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 โดนเพื่อนโดน
เดี๋ยวพวกนี้ ลุกของมัน เฮ้ยยังไงได้ได้ได้แล้วมามามาเจอกันเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่ม มาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วน้อง
อุ้ย
มาแล้ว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  ล้มล้มล้ม ไปไหนไปไหน โอ้
ดาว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 
เอามันระบบบ้าหมู
เอามันดิ เอามันดิ
ระบบกีบ้าหมูไม่รู้ว่า
ดูแม่งเลย
ระบบกีบ้าหมูแบบ เอาเป็น อ่ะนี่กัน skill เนี่ย
ยังไม่มีเกาะเลยอยากเกาะอ่ะ จะต่อยกันทั้งที่ไม่มีเกาะเนี่ยนะ
หมดเพีย นะเฮ้ยกอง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  เออกดผิดกดผิดกดผิด
ขอก่อนหน่อย เออเจอแต่การ์ดอัพเวล
เจติกาไปเหมือนกันแหละ มามาคุยซากตึกกินเนี่ยไปตรง มีอะไรไหมแถวนี้
ยะ
เฮ้ยน้องกองกองกองอืมวิ่งครับ กดอากดอากดอาผมเป็นแล้วกดอาผม
อ่านเนอะ
กดอาผมเป็นเหมือนต่อย
ไม่มีใครกล้าให้เลยอยากได้ยาขอยาหน่อย
เอาโอ้เอาเกาะดีกว่าพี่
นั่นแหละยาเกาะยาเกาะผมไม่มีอ่ะ เพื่อนมันดูดไปหมดเลย
ฮะ จะฟัก ไปไปทางทางนะ
เฮ้ยตัวนี้เป็นคนช่วยอยู่มามา
เอา skill ใช้บ่อยๆนี่เลย อ่ะ skill ใหม่ แล้วตันทางก่อนเดี๋ยวเจอกัน
เอ้าก็ว่าช่วยอะไรนะ
Yes, good.
ช่วยคนอยู่ก็ช่วยคน สวย
Let's go.
เอาเดี๋ยวไปเจอกันด้วย ผมเก็บเองถังหนึ่ง
เก็บมาเก็บมาเก็บมาฝากด้วย
ผมเก็บไปแล้วดูตรงครับ
มีการชุบยัง
ผมมีใบหนึ่งผมมีสองใบป่ะ
โอเค ลองไปเลยโอเค
เพลงยังเดือดเลย
And that's the new safe area. We'll warn you when it's gonna move.
ผมยังไม่มีเกาะกับเขาเลยตอนเนี้ย
อ่ะพี่คือคือเอาก่อนไหม อ๋อชิบหายแล้วโทษโทษกดอา อ่าเอะไร เอาเลยรีบเร็วรีบรีบตันรีบตัน
Can anyone use this?
ไป เป็นเวลาไฟ
เก็บอันนี้เหมือนการอัพอัตลักษณ์ไงโอเคแต่ถ้าตบผมเฟี้ยวสุดแล้ว
อย่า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 
เฮ้ยของทองของทอง
เฮ้ย
ของของอุ้ยถังมานี่ถัง
เอา
อันนี้พี่ของพี่เอาดิพี่มาเก็บดิ
มีอะไรไหม เออมันอัพให้เลย
อืมนั่นแหละเก็บได้อัตลักษณ์เลยเหมือนกัน
คิวให้
เสียงใครนวงกันข้างนอกวะใช่ไหม
มันเหลืออยู่ห้าทีมอะ
พี่ทางทางพี่ทาง
หลังๆเฮ้ยเฮ้ยนี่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  ไปแล้ว เยอะเยอะ
อ้าวกดผิดกดผิดกดผิด เอาไงเรา
หลัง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 คุณวัดอะ
เอาไหนเอาผม
An enemy attack?
โอ้ยเกาะผมหายเลยตะลืนแล้ว
อ้ว เฮือ
โอ้โหวิ่งเลยจ้าไม่ก่อหายไง
ไปแล้วอุ้ยเอาไม้โดดไกลได้
เอ้าใครเนี่ย ใครน้องน้อง
วางแถบวางแถบไว้เลย
เอา โดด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  ไปไหนแล้ววะ ยิเคเอาดิพี่ไปไหนไปไหนน้อง
เอามันเอามัน
โดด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  ดาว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 
สวย
เก็บตัวอื่น
ทำทำทำ
ไปแล้วไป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 ผ่านแล้ว
ไปแล้วโอ้ยโบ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 
ไปแล้วไปแล้ว ผมอยากเดือดอะ เกมอะไรไม่ลำบากเล่นเล่นคนลำบาก
ไม่ปกติเล่นแต่เกมปืน
เออ
ไม่เกมนี้ยังไงไม่รู้
ไล่ ไล่ตบกันไงไม่รู้ รอบรอบหน้าต้องมีตัวถือปืนแล้วนะ
อืม
ข้างหลังเราตบแตกไปได้ไหม เดี๋ยวใครวะ มันแชมป์แล้วมั้งเนี่ย
See trash. Should I burn it? It's what you've all been waiting for!
เหลือซีตี้
Box appeared!
มานี่
The safe area moves!
เอ้ากดผิด
เฮ้ยข้างบนข้างบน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 
นะนะ
Okay, I've got you.
ประมาณนี้น้อง
Dodge this. The enemy is here.
โอ้ยผมโดนผมโดนโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหไปแล้วจ้า มาดิ
โอ้โอ้ ไปแล้วโอ้
An enemy attack? Annoying.
เอา
Watch out!
โอ้เฮือก็แตก
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิลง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 
มาดิ
ลงลงเฮ้ย
มาดิ
อืมได้อยู่ ขวางเพื่อนไปชิบหายเลยทำอะไร
การคอมโบนี่มันอะไรกัน
พี่พี่ฝั่งผมพี่ฝั่งผมผม
รวมไปดิ
ฝั่งผมอะวางไหม
เดี๋ยว
มานะมานะมา
มาจากที่
ปรับแล้วเว้ยวิ่งแล้ว
Sorry, but uh,
ยี่สวยแตกไปหนึ่ง
this is
เอาเว้ยพี่มันลุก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  ไปไหนวะ
ขอปั๊มยาก่อนไปหนึ่ง
So much trash. I'll
เฮ้ย สีที่มันเยอะจังวะ
What a pain.
โอ้ยพี่มาโดนมาโดนมาโดนผมขอโทษขอโทษ อยู่ไม่ได้ พี่พี่ชนะชนะ
ไปแล้วไปแล้วกำลังไป
โอ้โหลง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 เจ็บเจ็บเจ็บ
โดดมาแล้ว
So much trash. I'll need to dispose of it. Keep it up.
เจ็บจัดเจ็บจัดพวกนี้
มาแล้วมาแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
You playing around?
อืมน้องน้องน้อง
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนเจอกัน เอาแตกหมด
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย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 มาตีไหมตีไหม
ยังปั๊มอะไร
How will the battle
ยังปั๊มอะไรไม่ติดเลย
ต้องก่อน ต้องกับยา
Dodge this? An enemy attack? Annoying. That's good.
เดี๋ยวคันคืออันนี้ไม่มีอ่ะ
อยู่ไหนวะ
เคาะยาก็ไม่มี
โอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
I'm going to the next stage.
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเกาะผมไม่มีวางไว้ดีไหมพี่
หมายแล้วผมก็เหมือนกัน
จบแล้วเรา
ยังไม่ได้ใช้พัดอัลต้าเลย
โอ้โหผมยังไม่ได้ใช้ไปเลย
เพราะผมเหลือได้ตั้งหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
มึงเหลือได้ไงวะ เฮ้ยของของนะ
ไปแล้ว
Enemy attack. What a pain.
มาเก็บของมาเก็บของ โอ้โห
เหลือสามตีเหลือสามตี เนี่ยมันอยู่ตรงนี้กันน่ะ
อ่าได้ได้ได้ไปหน่อยตามทางก่อน เฮ้ยอ๋ออันนี้เต็มเลยวะ
วางวางแถบไปเยอะๆเลย
ผมวางแถบไม่ได้บอกเพื่อนหน่อย
เอาของเพื่อนเด้อ
เออของเพื่อน
Quick, everyone, to the safe area.
ไปนู่นนู่น
Oh, great. So much trash. I'll need to dispose of it.
เดี๋ยวก่อน
ไหนวะอยู่ใส่กันไอ้น้องโอ้ยโอ้ยมันตึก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 
ตรงนู้น
จบผมพี่จบผมจบผม มาดิ มาดิเอาเอาน้องวงเลยน้องน้องวงเลยน้อง โดนโดนโดน
cover อยู่ cover อยู่
โอ้วงกันวงกัน
เอาอยู่
โอ้
Enemy attack.
โอ้วงกัดเจ็บเกินโอ้ผมตาย
เออแตก โอ้ย
เหลือเพื่อนแล้วเหลือเพื่อนแล้วเหลือเพื่อนแล้ว
Pathetic.
นิ่ง
เออ ไม่ทันได้ชุบสักทีเลย
มันอัพปัญหาคือมันคือปัญหามันอัพคือมันอัพ skill มาจากไหนแย่วะ
เออ skill ไม่โคตรแรงเลย
เอาติดติดติด อืม
<laughs>
ฮะเหลือสามทีม วงแค่นี้
สองแล้วสองแล้ว เอาวะเอาวะเพื่อนเอาวะ
เอาวะเอาวะ จังหวะจังหวะปัญญาเขาจะเหลือไหมวะนี้โอ้โดนโดนเข้าเนื้อเต็ม ปื๊ดแรงปื๊ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน็อก
Sorry,
เออเรียบร้อย
pissed off.
มันซ้ำรัวๆเลยโอ้โห
มึงสเปมได้ด้วย
<laughs> สแปมจัดเลย
ตัว โอ้ก็ตึงเกิน